ตอนนี้นะครับคนไทยเนี่ยใช้บ้านเป็นฐานในการมีกิจกรรมทางกายนะครับ เราก็เลยทำคู่มือชุดหนึ่งนะครับขึ้นมาเรียกว่าคู่มือกิจกรรมทางกายประจำบ้านนะครับ ที่ทาง TPAC แล้วก็สสสเนี่ยนะครับพัฒนามาจากตัวชุดความรู้แล้วก็งานวิจัยนะครับ เพื่อให้คนไทยนะครับมีทางเลือกนะครับในการมีกิจกรรมทางกายนะครับจากที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่เป็นผู้ใหญ่และก็ผู้สูงอายุนะครับเราเน้นให้ทุกๆกลุ่มนะครับมีกิจกรรมทางกายครบในสามมิติในแต่ละกลุ่มวัยรวมแล้วก็จะมีทั้งหมดเก้าประโยชน์นะครับซึ่งในคู่มือเล่มนี้นะครับเมื่อเราใช้งานเนี่ยนะครับเรามีตัวอย่างคลิปนะครับกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็สามารถดู คลิปกิจกรรมได้นะครับของเด็กก็จะมีเรื่องของพัฒนาความฉลาดด้านอารมณ์และสังคมนะครับเรื่องของการกระตุ้นการเรียนรู้นะครับเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องของการป้องกันภาวะโรคอ้วนนะครับของผู้ใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นะครับเรื่องของสมรรถนะในการทำงานนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็รูปร่างที่สวยงามนะครับส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องของความสมดุลของร่างกายเรื่องของการป้องกันการหกล้มนะครับเรื่องของการดูแลนะครับทักษะในการดูแลตนเองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดนะครับซึ่งเมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวอย่างคลิปนะครับอย่างนี้ก็เป็นคลิปนะครับของทางสสสที่ทำขึ้นมานะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็สามารถปฏิบัติได้ง่ายๆที่บ้านนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้ในงานประชุมต่างๆได้ด้วยนะครับ ปีที่แล้วนี่ฮิตมากนะครับคลิปนี้นะครับ